สวัสดีครับอยู่กับผมนายกระหล่ำต้มอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็เข้าสู่วันที่ 4 ของ Project Zomboid เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่ผมตื่นนอนมานะครับ ผมกับแฟนก็เลยออกมาสำรวจนะครับ เพื่อจะไปหาบ้านหลังต่อไปที่เราจะ loot ของใช้ภายในอนาคตนะฮะ ตอนนี้เราก็เดินสำรวจรอบๆก่อนนะครับ ว่ามีซอมบี้หรือมีอะไรไหมนะระหว่างนี้แฟนผมก็ออกไปล่าแล้วฮะ แล้วก็อยากขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามกันมาถึง part นี้นะ ถึงจะยังมีคนดูไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ก็ขอบคุณมากๆครับที่มาดูเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ กับช่องกระหล่ำต้มของเราวันนี้นะฮะ ก็ถ้ายังไงมีใครหลงเข้ามาดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจผมหน่อยนะกับช่องน้องใหม่ นี่เราเจอกับฝูงซอมบี้นะครับ มีอยู่ 4 ตัวนะฮะ แฟนผมเปิดแล้วนะครับผม ในตัวคลิปนะครับผมจะไม่ค่อยตัดฉากที่เราสู้กับซอมบี้ออกนะ เพราะว่ามันค่อนข้างเกมนี้มันไม่ค่อยมีอะไรครับ มันก็จะเป็นเกม loot ของเอาชีวิตยังไงให้รอดในโลกของซอมบี้นะฮะ ก็ถ้าเรานั้นตัดออกนะฮะก็จะไม่เหลืออะไรเลยนะครับผม ที่ให้เราดูกันณวันนี้ แล้วผมก็ยังคงหาวิธีกดไม่ได้นะฮะว่ารถเนี่ยมันสามารถต่อสายตรงหรือว่าเปิดเข้าไปยังไงนะสำหรับอาชีพโจรนะ แต่อาชีพโจรผมนี่มันค่อนข้างที่จะย่องเบาฮะ ค่อนข้างดีเลย สำหรับการย่องเพื่อเข้าไปหาซอมบี้นะฮะถ้าสังเกตดูดีๆนะซอมบี้มันจะวิ่งไปหาแต่แฟนผมนะฮะ ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมาเข้ามาหาผมเพราะว่าตัวเอฟเฟกต์ของสายโจรเนี่ยฮะมันจะค่อนข้างแบบว่ามีการเดินเบาความปราดเปรียวอะไรเงี้ยฮะ ถ้าเพื่อนๆชอบแบบว่าสายลอบเล่นนะผมแนะนำตัวนี้เลยสายโจรนะฮะ แล้วก็ในระหว่างที่ผมเดินสำรวจบ้านนะฮะก็เจอกับซอมบี้มากหน้าหลายตาเลยนะฮะที่เดินด้านหน้าเข้ามาในถนนเส้นนี้นะครับผม เราก็ฆ่าไปเรื่อยๆนะฮะเป็นการเคลียร์พื้นที่ด้วยนะฮะ ก็คือเซิร์ฟนี้ก็ถือว่าเป็นเซิร์ฟแบบว่าปรับระดับไม่ได้ยากมากนะฮะถ้าเกิดคุณเล่นแบบเซิร์ฟเอาตัวรอดเนี่ยผมบอกเลยว่าซอมบี้มีเป็นล้านเลย รับรองว่าคุณโดนเข้าไปนี่ก็คือร้องไห้ฮะ อันนี้ด้วยความที่แฟนผมก็เป็นมือใหม่ผมก็เป็นมือใหม่เราก็เลยมาเปิดเซิร์ฟทดลองเล่นกันก่อนนะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะมี part ที่ผม ทำเซิร์ฟของตัวเองเหมือนกันแต่ว่าเซิร์ฟนั้นก็จะเป็นในรูของซอมบี้ปกตินะฮะ และผมขอบอกเลยนะว่าบ้านหลังใหญ่ๆอย่างเงี้ยผมไม่ค่อยไว้ใจเท่าไหร่นะเพราะว่าเวลาเปิดเข้ามาทีไรสัญญาณการขโมยแม่งชอบดังนะฮะดังทีก็คือเรียกตีนเลยครับเป็น10ตัวเลยผมบอกก่อนนะว่าเพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้เตรียมใจสำหรับการเจอกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันในเกม Zomboid นี้ก็คือต้องเตรียมใจไว้สักส่วนหนึ่งนะครับ ก็ในบ้านหลังนี้ก็ค่อนข้างปลอดภัยครับเป็นบ้านหลังใหญ่ที่เข้ามาดูแล้วก็ไม่ค่อยมีอะไรมาก ผมก็หาของที่ค่อนข้างจำเป็นแต่ละห้องนะฮะว่ามันมีอันไหนที่เราพอจะใช้ในอนาคตได้นะครับผม ก็ถ้ามันไม่มีผมก็จะเดินทางต่อนะ นี่อย่างนั้นเนี่ยครับผมเปิดเจอครับว่าเอ้ยมันมี ปืนนะฮะแล้วก็มีกระสุนปืนด้วย ผมก็ยืนลังเลอยู่สักพักหนึ่งว่าเราจะเอาปืนกับกระสุนปืนไปดีไหมนะฮะ แต่ผมก็ได้เลื่อยมาเลื่อยไม้นะเพราะว่าผมอ่านหนังสือ skill ช่างไม้ไปแล้วนะ1อัน เพราะว่าตัว skill ช่างไม้เนี่ยถ้าเกิดเราอ่านไปแล้วมันจะคูณ3นะรอบคลิปที่แล้วผมบอกผิดมันเป็นคูณ2รอบนี้มันคือคูณ3นะครับผมไปอ่านมาดูอีกทีหนึ่งละ ก็คือมันก็จะมีอุปกรณ์ที่แต่ละอย่างแตกต่างกันไปอย่างเช่นถ้าจะรื้อเตียงอย่างเงี้ยค่ะเราอาจจะต้องใช้ค้อนนะฮะแต่ถ้าเกิดเป็นโต๊ะยาวโต๊ะเหลี่ยมอย่างเงี้ยฮะบางทีอาจจะต้องใช้เลื่อยถ้าเกิดเราอยาก up skill พวกนี้ก็แนะนำให้เก็บอุปกรณ์ไว้ให้ครบนะครับ แต่ว่ามันก็จะแลกมาด้วยกับน้ำหนักของอุปกรณ์ที่อยู่ในตัวเราเวลาเดินเวลาแบกนะฮะ แล้วผมก็หิวแล้วก็เลยลงมาหาอะไรกินซะหน่อย ระบบการหิวของเกมนี้ถ้าเกิดเราหิวมากๆนะครับตัวละครเรามันจะเกิดอาการเหนื่อยฮะ แล้วก็จะทำให้ เหมือนกับเวลาเราแบกของแบกอะไรมันก็จะลดลงด้วยนะฮะถ้ามันหิวในระดับที่แบบว่าหิวมากๆจัดๆเลยแล้วเราไม่หาอะไรให้มันกินนะ เกมมันค่อนข้างสมจริงเลยทีเดียวเชียว และหลังจาก ที่ผมยกเขาบ้านหลังนี้เรียบร้อยแล้วนะฮะก็เก็บของทุกอย่างใส่กระเป๋าด้วยความที่เราเป็นโจร เราก็ไปหาบ้านหลังต่อไปนี่ผมเดินมาถึงดูสิครับแฟนผมเขาจัดการซอมบี้ไปเป็นฝูงเลย มาถึงผมก็ไปลัดคิวเขาก่อน1ตัวนะฮะจากความคิดของผมในตอนนั้นนะฮะผมรู้สึกว่าบ้านหลังนี้มันมีซอมบี้ค่อนข้างเยอะเลย ก็เลยน่าจะมีของดีเหมือนมันเฝ้าของนะครับเหมือนเป็นมอนเฝ้าของอะไรอย่างนี้ ผมก็เลยน่าจะคิดว่าบ้านหลังนี้น่าจะมีของดีให้เราใช้แน่นอน แล้วเดินเข้ามาในบ้านก็จะมีเจ้าของบ้านนอนอยู่นะครับผมก็เลยไปหยิบแว่นพี่เขามาใส่นะฮะอย่างเท่เลยขอบอกเลยว่า แว่นตาโคตรเท่ แล้วผมก็ได้ทำการเดินเพื่อสำรวจนะครับว่าบ้านนี้มีให้เรายกเขาบ้าง อยู่ดีผมก็นึกขึ้นได้ว่าอยากจะฟาร์ม skill ช่างไม้ขึ้นมาก็เลยมาแงะโต๊ะนะฮะ อย่างอันเนี้ยฮะมันใช้ขวานนะใช้ค้อนนะครับในการที่เราจะแงะนะฮะ เพื่ออัปเกรด skill ช่างไม้ของเราในภายภาคหน้านะครับ skill ช่างไม้มีไว้ทำไมถ้าเกิดคุณมีบ้านหรือคุณมี safe house นะครับผมบอกเลยว่า skill ช่างไม้เนี่ย มันค่อนข้างจะดีเลยนะเพราะว่าคุณจะสามารถเอาไอตัว skill ช่างไม้ของคุณเนี่ยไปอัปเกรดกำแพงผนังบ้านของคุณได้นะฮะอุปกรณ์ที่คุณสร้างนะครับแต่ละเซิร์ฟที่เพื่อนคุณตั้งมาเนี่ย มันจะอยู่ในค่อนข้างระดับสูงนะฮะซอมบี้จะทำค่อนข้างยาก ถ้าเกิดคุณมี skill ช่างไม้เต็มๆเนี่ย อาจจะมีประโยชน์กับคุณในอนาคตไม่ว่าจะเป็นเรื่องกำแพงเรื่องประตูเรื่องกล่องเรื่องอะไรต่างๆที่คุณต้องสร้างในภายภาคหน้าผมแนะนำว่าต้นเกมเนี่ยถ้าเก็บได้ก็เก็บไปก่อนฮะ ยังไงมันก็ต้องใช้อยู่แล้วฮะเพราะเกมนี้มันเอาชีวิตรอดยังไงคุณก็ต้องหาอุปกรณ์เพื่อสร้างสรรค์ผลงานของคุณอยู่ดี หลังจากนั้นผมก็เดินสำรวจเหมือนเดิมครับเกมนี้ไม่มีอะไรวนๆไปเราก็เดินค้นนู่นค้นนี่ค้นนั่นไปเรื่อยฮะไปห้องนี้เสร็จก็ไปห้องนู้นต่อ ถ้าเกิดเราเจอของดีก็แค่เก็บไว้นะฮะเพื่อเอาไปใส่ใน safe house ของเราจากนั้นผมก็มาเจอโต๊ะกลมผมก็เลยทำการแทะของบ้านเขาอีกแล้วนะฮะ แทะเสร็จผมก็มาแทะเตียงต่อนะฮะ แทะเข้าไปเลยวันนี้วันแห่งการแทะนะฮะ จากนั้นผมก็เดินสำรวจต่อว่ามีอะไรที่พอจะให้ผมแทะได้บ้างนะครับ ควบคู่กับการขโมยของไปด้วยนะฮะ ด้วยความที่เราเป็นโจรนั่นเอง แล้วก็ตามระเบียบครับผม เมื่อเราขโมยของบ้านนี้เสร็จเรียบร้อยไม่มีอะไรให้เราขโมยแล้วเนี่ย ผมก็เดินออกมาเพื่อหาเหยื่อหลังต่อไปนะครับ ว่ามีหลังไหนที่พอจะให้ผมขโมยได้บ้างนะฮะ แฟนผมก็คือเขาเป็นคนใจร้อนนะครับ ก็คือถ้าไม่มีอะไรที่มันน่าตื่นเต้นเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยอยู่หรอก เขาก็จะเดินมาหาซอมบี้เพื่องัดหน้ามันทุกตัวเลย ระหว่างทางเราเดินไปนะครับผมก็ได้มาเจอกับรถพังนะครับ ตอนนี้ผมก็สงสัยว่าไอ้รถนี้เราจะขับได้หรือเปล่านะ ผมก็เลยไปตรวจเช็คสภาพของมันดูนะฮะ สรุปว่าพอตอนที่ผมตรวจเช็คเปิดเครื่องยนต์ขึ้นมานะครับ เครื่องแม่งพังไปแล้วครับเหลือ 0% นะฮะ ก็เลยขับไม่ได้นะฮะ ที่อยากได้พอเห็นมันมีรถลากอยู่ข้างหลังนะครับ แล้วก็เจอกับป้าซอมบี้หนึ่งตัวก็ส่งเขาไปคุยกับรากมะม่วงเรียบร้อยนะฮะ แล้วก็มีพี่เดินออกมาจากป่าอีก2ตัวนะครับ วันหนึ่งฉันเดินเข้าป่านะฮะ เดินไป2คนนะฮะ ออกมาก็โดนสับหัวแบะอะไรอย่างงี้นะฮะ ก็เรียบร้อยไปอีก2ตัว ตัวที่3เดินมาแล้วก็จัดการนะฮะ บนถนนซอมบี้ก็ค่อนข้างชุกชุมเหมือนกันนะ จากที่เราเดินมาในระยะหนึ่งแล้วนะฮะ ระหว่างนี้ก็จะเป็นการที่ผมเดินกับแฟนผมไปเรื่อยๆ แล้วก็ล่าซอมบี้ที่อยู่ตามลายทางไปเรื่อยๆนะครับ ว่ามันมี2ตัว3ตัว4ตัวที่ดาน่าเข้ามาก็ตายหมดนะ แล้วพอเราเดินออกมาได้สักพักนึงนะครับ ผมก็รู้สึกว่าเวลานี้มันก็คือบ่าย 3 โมงแล้วนะฮะ เราอาจจะต้องหาที่พักหรือเปล่าสำหรับในละแวกนี้ ผมก็ลองดูว่ามีที่ไหนอีก แล้วผมก็เจอกับบ้านเป้าหมายนะครับ ข้างหน้าบ้านหลังใหญ่มาก ผมก็เดินไปบอกแฟนว่ามีบ้านหลังเบ้อเร่อเลย เราจะขโมยไหม ระหว่างที่เรามาที่บ้านหลังนี้นะครับ ด้วยความเรียบร้อยเราก็จะต้องมาสำรวจก่อนว่ารอบๆบ้านหรือว่าในบ้านเนี่ย มันมีซอมบี้หลงเหลืออยู่ไหมนะฮะ ถ้าเกิดเราไม่ทันได้ตั้งตัวเนี่ย ผมบอกเลยว่ายังไงคุณก็จะตกใจแน่นอนกับเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นอย่างเงี้ยค่ะฮะ อยู่ดีมันก็จะมีซอมบี้โผล่มาจากไหนก็ไม่รู้นะฮะ เพื่อมางับคุณ เกมนี้ระยะการมองเห็นของเกมมันค่อนข้างจะแคบนะครับ ก็คือ ในถ้าเกิดคุณอยู่ข้างกำแพงเนี่ย ตามความจริงเนาะ อีกฝั่งหนึ่งของกำแพงคุณก็จะมองไม่เห็นถูกต้องไหมครับ เกมนั้นก็เป็นแบบนั้นครับ อิงตามความเป็นจริงครับ แต่ว่ามันจะมีบางอย่างที่แบบว่า อย่างบนบันไดเนี่ย ถ้าเกิดผมมองขึ้นไปบนบันไดนะ มันจะเห็นแค่นิดเดียว แต่ถ้าเกิดเป็นคนเราเราจะเห็นจนสุดบันไดเลยใช่ไหม อันนี้ก็ยังเป็นข้อเสียของเกมในบิว 41 อยู่นะครับ สำหรับตัวผมนะ แต่เล่นไปก็ไม่มีปัญหาอะไรเนี่ย ผมมาเจอของดีฮะ ของโปรดเลยสำหรับอาชีพโจรอย่างผมก็คือชแลงนะฮะ ถ้าเกิดคุณมีชแลงแล้วคุณลงมอดที่ชื่อว่าสามัญสำนึกหรือ Common Sense เนี่ย ผมบอกเลยว่ามันโคตรสบายสะดวกสบายเลย ไม่ว่าบ้านหลังไหนมันจะล็อกประตูอยู่คุณก็แค่งัดมันเข้ามานะฮะ รับรองว่าชีวิตของคุณจะ สะดวกสบายขึ้นเยอะ และนี่ผมก็ทำการฟาร์มช่างเหมือนเดิมนะครับ ก็จะเป็นการฟาร์มวนๆไปของผมนะสำหรับใน part นี้ผมก็จะเก็บ skill ช่างไม้ให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะเยอะได้นะฮะ ระหว่างทางที่เราเดินมานะครับ ใน part นี้ผมก็ดูมันไม่ค่อยมีอะไรก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะเพื่อนๆ เดี๋ยวมันก็จะมี content ออกมาเรื่อยๆสำหรับเกม Project Zomboid นี้นะ ผมเป็นช่องน้องใหม่ก็ถ้าเกิดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ก็มาดูผมเล่นกันเยอะๆนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมภายในอนาคตด้วยนะครับ ในระหว่างที่เรารื้อเสร็จแล้วนะครับ ผมก็เข้ามาในห้องหนังสือนะครับ ว่ามีอะไรให้เราสามารถอ่านได้บ้างนะฮะ ก็จริงๆน่าจะมาหา หนังสือที่ทำให้เราคลายเครียดนะฮะดูจากทรงแล้ว เพื่อที่จะไปฟาร์มต่อ นะฮะแล้วผมก็อ่านหนังสือเสร็จก็มาล้างเสื้อผ้าซะหน่อย ด้วยความที่มันค่อนข้างสกปรกสกปรกไม่ได้อาบน้ำมาประมาณ 4 วันละ ก็เลยจัดการอาบน้ำสักนิดสักหน่อย แล้วเราก็ออกมาเจอกับศพซอมบี้นะฮะ แฟนผมน่าจะฆ่าเขาไป แล้วก็มาดูนะว่ามีอะไรในตัวเขาที่ใช้ได้บ้าง ผมก็ได้เสื้อใหม่อีกหนึ่งตัวนะครับ เป็นเสื้อใหม่ที่เราได้มา ทั้งที่เพิ่งจะซักเสื้อผ้าไป ก็ไม่เป็นไร สติดมันดีกว่า เราก็แค่หยิบมันขึ้นมาแล้วก็สวมใส่นะครับ จากนั้นผมก็เดินออกสำรวจในบ้านต่อนะว่ามีอะไรให้ผมที่พอจะ loot ได้บ้าง แต่ว่าขณะนี้มันก็เป็นเวลาประมาณ 4 ทุ่มแล้วนะ ผมก็คงคิดว่าบ้านหลังนี้ก็น่าจะใช้เป็นที่พักพิงของเราในคืนนี้นะครับ ก็เพื่อนๆ ถ้าเกิดชอบ Project Zomboid ของผมเล่นนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง กระหล่ำต้มด้วยนะครับ ใน part นี้นะฮะก็อาจจะต้องขอลาไปก่อนนะครับสำหรับเพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่ใน part หน้านะครับสำหรับเกม Project Zomboid กับช่องกระหล่ำต้มนะครับก็เดี๋ยวผมจะพาตัวละครของเรานะครับ ไป นอนหลับพักผ่อนนะครับ แล้วก็ เจอกันคราวหน้า บ๊ายบายครับผม